อันดับแรกเลยความคิดเคยได้ยินคำนี้ไหมครับความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนทั้งชีวิต ความคิดก่อนเลย ทำงานเลยเราหางานมาเลย เราดูเลยความสามารถเราเป็นอะไรเราทำยังไงมันจะมารู้จักนะ มันมาจากที่ความคิดเรานี่เลยนะครับพลังของการคิดบวกความคิดนะ มันอยู่ที่ตรงนี้สำเร็จหรือล้มเหลวอยู่ที่ ความคิด แล้วยิ่งน้องๆอายุเพิ่งยี่สิบกว่าๆก็เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตเขาบอกพอเราเนี่ย ถ้าในทางโลกก็บวชเป็นพระ นั่นคือเรื่องของจิตใจแต่ถ้าเป็นชายไทยทุกคนต้องทำไมเกณฑ์ทหารการเป็นทหารเป็นข้อที่ดีได้ฝึกฝนตัวเอง ลองนึกภาพดูพอเราเป็นทหารเราต้องตื่นทุกวันเราตื่นกี่โมงตื่นกี่โมงตอนเช้าตื่นกี่โมง ตีห้าทุกวันตอนแรกตื่นแรกๆตีห้าอึดอัดไหมตอนที่เข้ามาฝึกใหม่ๆอึดอัดไหม ผมไม่เคยอยู่บ้านตื่นแปดโมงเก้าโมงพอมาเป็นทหารตื่นตีห้า วันที่หนึ่งตีห้าวันที่สองตีห้าวันที่สามตีห้าทุกวัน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 ผ่านไปยี่สิบสองวันเป็นไงครับ เริ่มเริ่มเริ่มชินยัง เริ่มชินเริ่มเห็นไหมพอผ่านไปยี่สิบสองวันเป็นไงเริ่ม คือการที่เราฝึกทุกวัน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 มันจะสร้างระเบียบวินัยกับตัวเองแล้วนั่นแหละคือความสำเร็จเช่นเดียวกันเอาไปฝึกแบบทหารเลยที่เราเป็นอยู่ ฝึกคิดบวกทุกวัน คิดบวกทุกวันคิดเรื่องที่ดีทุกวันคิดเรื่องที่ดีทุกวันคิดเรื่องที่มีความหวังทุกวัน ชีวิตฉันต้องประสบความสำเร็จชีวิตฉันต้องดีขึ้นชีวิตฉันต้องก้าวไปสู่ความสำเร็จคิดเรื่องดีเรื่องไม่ดีทิ้งเรื่องไม่ดีไม่เอาเรื่องไม่ดีไม่เอาคิดอย่างเดียวว่าเราจะทำงานที่ไหนจะทำงานอะไรมีความสามารถแบบไหนคิดอย่างนี้ตลอด นี่แหละที่เป็นจุดหนึ่งเลยเราสร้างนิวรอนบวกสร้างเรื่องบวกเรื่องลบไม่เอาเรื่องไม่ดีไม่เอา เอาเรื่องที่ดี อย่างวันนี้นะครับกรมการจัดหางาน นะซึ่งมีหลายๆหน่วยงานเลยที่มานะ เอาแต่สิ่งดีๆมาให้เอาแต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตเราก้าวสู่ความสำเร็จมาให้ทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับนี่แหละรวมถึงเอกสารที่ให้ด้วยเนี่ยอันนี้เป็นข้อที่ดีหมดเลยศึกษาเรื่องนี้ครับศึกษาเรื่องนี้แล้วเตรียมความพร้อม ก่อนปลดประจำการเตรียมความพร้อมเลยว่าเราจะมีเส้นทางเดินไปแบบไหนอย่างไรหรือถ้าท่านใดอยากจะสมัครต่อเป็นทหารต่อพอมาสองปีแล้วปีที่สามขนาดเราสมัครต่อก็ยังต้องคัดเลยนะว่าเอาไม่เอาดีนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นได้หมดจริงไหม เฮ้ยเราเป็นทหารต่อดีกว่าต่อปีที่สามไม่ใช่นะเราต้องมาดูว่าเฮ้ยพฤติกรรมเราเป็นยังไงดีไหมมีระเบียบวินัยไหมทำนี้ได้ไหมเอาใช่ไหม เห็นไหมครับเราต้องเป็นผู้ที่ถูกเลือกนั่นก็หมายความว่าพื้นฐานแรกเรื่องด้านแรกของคนดีคือต้องคิด บวกคิดทางที่ดีคิดในเรื่องที่ถูกต้องตลอดเลย ตรงเนี้ย ความคิดด้านลบส่งผลทำให้ชีวิตเราลบความรู้สึกมันจะออกมาลบไม่ดีแย่ไม่ไหวเราสู้ ไม่ได้จบไปแล้วไม่มีงานทำไม่รู้จะทำอะไรแต่คิดแต่ลบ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 ไปสมัครงานก็สู้เขาไม่ได้ไม่สมัครดีกว่ากลับไปหาแม่กลับไปอยู่บ้านให้แม่เลี้ยงเหมือนเดิมดีกว่า ถ้าเราคิดแบบนั้นนะ ชีวิตเราหมดเลยนะ คุณค่าในตัวเราเองผมบอกคุณค่าเลยนะครับคุณค่าของเราอยู่ในตัวเราคุณค่าของเรานั่นหมายความว่าในขณะที่เราเป็นทหารขนาดนี้เป็นทหารกล้าอย่างเงี้ยเวลาเราเดินไปที่ไหนเรามีความภาคภูมิใจไหม นี่คือทหารไทยนี่คือศักดิ์ศรีนี่คือเกียรติยศนี่คือคุณค่าแต่พอหลังจากที่เราปลดประจำการไปแล้ว เราเป็นทหารกองหนุน เป็นทหารกองหนุน แล้วถ้าเราไม่มีงานทำอ่ะ เราเหมือนคนที่ไม่มีคุณค่าอะไร แต่ถ้าเรามีงานทำคุณค่ามันเพิ่มขึ้นมาอีกเราเคยได้ฝึกมาแล้วเรามีงานมีงานเรามีเงินเรามีรายได้นะชีวิตเราดีขึ้นแล้วเราเรียนเพิ่มใครก็ตามความรู้ยังไม่เยอะไม่เป็นไรเรียนเพิ่มสิเรียนคอมพิวเตอร์ก็ได้เดี๋ยวนี้มีคอมพิวเตอร์ก็ได้เรียน Photoshop ก็ได้เรียนอะไรก็ได้ที่เป็นเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมีความรู้เพิ่มมากขึ้นพอมีความรู้เพิ่มมากขึ้นเป็นไงครับชีวิตดีขึ้นไหม ดีขึ้นงานก็จะดีขึ้นด้วยนี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญความรู้สึกด้านลบจะทำให้เกิดความล้มเหลวแต่ถ้าเกิดความคิดในเชิงบวกมองบวกมองบวกวันนี้โชคดีมากเลยที่ได้มาฟังการสัมมนาจากอาจารย์กรนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกนี่คือคำว่าดีอาจารย์แบบนี้ถ้ามีโอกาสได้เจอกัน ก็คือในคอร์สสัมมนา แต่สิ่งหนึ่งถ้ากลับออกไปถ้าหากคุณจบจากงานแล้วนะรีบมามาบอกกันนะว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์อาจารย์พูดตอนนี้ผมมีงานทำแล้วสุดยอดมากเลย จะมีความสุขมากเลย นี่คือจุดหนึ่งนะครับที่บอกว่าเราต้องคิดบวกคิดบวกคิดบวกชีวิตเราก็จะบอกชีวิตมันจะมีแต่ความสำเร็จพลังความคิดเชิงบวกทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ทำให้เกิดการพัฒนาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง จะบอกกับทุกคนนะครับว่า โลกมันเปลี่ยนอนาคตมันข้างหน้าถ้าตอนนี้ไม่เร่งรีบให้ตัวเองมีงานทำนะอาจจะไม่มีงานทำอีกเลยเพราะเขากำลังจะเอาหุ่นยนต์มาทำงานแทนคนเคยได้ข่าวนี้ไหม เอาเขาเอาหุ่นยนต์มาทำงานแทนคนลองดูนะวันข้างหน้า รุ่นรุ่นอาจารย์เนี่ยแล้วก็รุ่นหลายๆคนที่ยืนอยู่เนี่ย ในยุคที่เป็นเบบี้บูมจะค่อยๆโรยลาลงไปอีกสิบปียี่สิบปีอาจารย์ก็หกสิบเจ็ดสิบเราก็จะต้องทำนะครับที่จะเป็นหนุ่ม แต่ว่าคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่คนจะน้อยลงเขาจะเอาหุ่นยนต์มาทำงานแทนคน แล้วเราจะอยู่ยังไงอ่ะถ้าเกิดเราไม่มีความรู้มีความสามารถจริงไหม ตรงนี้สำคัญนะ